ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้กับวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะครับ ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของปู่ 578ตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 67 ลาวพัฒนาออก 276 804ครับเลขล่างก็ออก 68เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ของปู่ 578พี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับปู่เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 8กับมา 8 8นี่มาทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้อง ครับสายวิ่งสายลูดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนจับคู่ก็มี 86 พี่น้องเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าปูนเป็นเน้นที่ 72 82ก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมันพอเตรียมก็ดีใจน้ำเนาะครับเนาะไผบ่โศกบ่มันก็ มาตามต่อวันจันทร์ที่ 8 นะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ วันจันทร์นะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 8 เมษายน ครับ ลาวพัฒนาปู่ 578พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด ครับ1กับ2นะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับส่วนปูจับคูพี่น้อง10 19 13นะครับ20 29 23นะครับ ตัวงวดนี้เน้น4หางนะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ลกันเป่าพี่น้อง 0 0 9 9 3 3นะครับ ครับตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่8เมษายน2567เนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่578นะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด1กับ2นะครับจับคู่10 19 13 20 29 23เน้น4หางนี่พี่น้อง ครับตัวบนเน้นเหลือ29กับ23นะพี่น้องเด้อ ครับส่วนกันเบิ้ลกับ00 99 33เนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดที่ผ่านมากับ86เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อพ่อแต้มขอฝากไว้นำแน่ช่องใหม่ของพ่อแต้ม พ่อแต้มคนเดิม Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงให้นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม